ตอนนี้ปองก็อยู่ที่ซุ้มงานนวัตกรรมงานหนึ่งที่ เป็นตัวเด่นในงานนี้เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็อยู่กับพี่พลอยเดี๋ยวรบกวนพี่พลอยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อกัญญาลักษณ์แก้วประสิทธิ์นะคะ เป็นนิสิตปริญญาเอกนะคะ ภาควิชาวิศวกรรมเคมีนะคะ ก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาคือรองศาสตราจารย์ดรสิริพร ดำรงศักดิ์กุล แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโศรดา กนกพานนท์ค่ะ วันนี้ในบูธก็จะเป็นเป็นงานนวัตกรรมนะคะ เกี่ยวกับวัสดุทางการแพทย์ค่ะ
ค่ะอันนี้นี่อยากให้ดูมากเพราะว่าเป็นการสร้างวัสดุทางการแพทย์จากวัสดุใกล้ตัวนะคะเดี๋ยวรบกวนพี่พลอยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้วัสดุใกล้ตัวของเรานะคะ ก็คือมัน มันคือรังไหมนะคะ ซึ่งเป็นรังไหมพันธุ์ไทยนะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะเด่นก็คือจะเป็นสีเหลือง ซึ่งเราเอาตัวเส้นใยนะคะ ไปผ่านกระบวนการนะคะ จนได้เป็น solution แล้วก็ไปขึ้นรูปเป็นนวัตกรรมสองชิ้นข้างหลังนี้ค่ะ โดยคุณสมบัติเด่นของเขานะคะ ก็คือมันสามารถเข้ากันได้กับเซลล์นะคะ แล้วก็ไม่เป็นพิษในร่างกาย แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากๆเลยก็คือมันเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าไง มีความเอ่อเขาเรียกว่าไง ย่อยสลายได้ยาก
ย่อยสลายช้าถ้าเทีย่บกับพวกสารอื่นๆที่ธรรมดาใช้ในปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช เช่น ใช่ใช่เช่นพวกย่อยสลายได้ช้ามากๆ เมื่อเทียบกับ คอลลาเจนหรือว่าเจลาตินที่มีใช้อยู่ในปัจจุบัน
ค่ะก็คือถ้าใช้เป็นรังไหมเนี่ยเราก็จะสามารถให้เวลากับเซลล์ในการมาเกาะกับอุปกรณ์อันนี้ได้มากกว่าถ้าเป็นเจ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลาตินคอลลาเจนมันก็จะย่อยสลายกับร่างกายไปตามธรรมชาติ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่พลอยเนี่ยใช้รังไหมไทยเนี่ยในการสร้างนวัตกรรมสองตัวได้ก็คือหลอดเลือดกับ ตัวช่วยเชื่อมกระดูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะเป็นหลอดเลือดเทียมนะคะจากตัวไฟโบรอินไหมไทย โดยเราเลียนแบบนะคะ ตัวนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเลียนแบบสภาวะหลอดเลือดจริงก็คือมีเป็นลักษณะระบบ bilayer คือ สอง ชั้น ด้านในนี้ก็จะมีรูพรุนให้เซลล์เกาะด้านนอกก็จะเป็นเออเหมือนผนังหลอดเลือดที่สามารถทำให้เอ่อเลือดสามารถไหลเวียนได้นะคะ โดยในนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ก็ได้มีการทดสอบในสัตว์ทดลองเบื้องต้นนะคะ
อ๋อแล้วตอนนี้นี่เราสัตว์ทดลองเบื้องต้นนี่คือตัวอะไรคะ
เรียบร้อยแล้ว เป็นหนูค่ะ เป็น เป็น เป็นหนูน่าจะค่ะ เป็นหนู
ค่ะคือตอนนี้ก็มีการ implant ลงไปในหนูแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวหลอดเลือดที่ทำเขาได้นี่ของจริงเลยป่ะคะพี่พลอย
ใช่ ของของจริงของจริงที่ที่ที่ผู้ประดิษฐ์นวัตกรรมเป็นคนคิดค้นนะคะ โดยด้านบนเนี่ยค่ะ อันบนเนี้ยเป็นหลอดเลือดในสภาวะแห้งก็คือผ่านกระบวนการผลิตเสร็จก็จะเป็นด้านบน แต่เวลาเรานำไปใช้จริงเนี่ย เราจะต้องมีการแช่อยู่ในไอตัว normal saline หรือคือน้ำเกลือที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ มันก็จะมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้น
เหมือนหลอดเลือดคนเลย
ใช่ใช่ใกล้เคียงหลอดเลือด
ค่ะ งั้นเราก็เนี่ยตัวนวัตกรรมนี้ก็ได้รางวัลด้วยนะคะเดี๋ยวให้พี่พลอยโชว์รางวัลหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับตัวนวัตกรรมนี้นะคะ ก็เราได้ไปประกวดนะคะ ก็คือได้รางวัลมาเป็นเหรียญเงินสิ่งประดิษฐ์นานาชาตินะคะ ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจกับผู้ประดิษฐ์ด้วย แล้วก็อาจารย์ด้วยจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากหลอดเลือดแล้วนะคะก็ยังพี่พลอยเนี่ยก็ยังได้นำตัวไหมไทยเนี่ยมาใช้ในการช่วยเชื่อมกระดูกด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูนวัตกรรมที่สองกันเลยนะคะ
สำหรับตัวนวัตกรรมที่สองนี้นะคะ เป็นกราฟกราฟกระดูกมนุษย์ที่ดัดแปลงด้วยชีววัสดุนะคะอ๋อยัง
บูธใหญ่อันนี้ก็เริ่มเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่สองค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่พลอยแนะนำเลยค่ะ
ค่ะนวัตกรรมตัวที่สองเนี่ยนะคะ เป็นการดัดแปลพื้นผิวของกราฟกระดูกมนุษย์นะคะ ซึ่งตัวกราฟกระดูกมนุษย์เนี่ยได้รับความร่วมมือจากศูนย์เนื้อเยื่อของคณะแพทย์ศิริราชนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการดัดแปลพื้นผิวเพื่อเป็นการเอ่อเรียกเซลล์นะคะ ให้สามารถเข้ามาอยู่ในโครงที่เราอยู่ในอยู่ในโครงกระดูกที่ที่เราได้รับความร่วมมือเนี้ยได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเอ่อเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์เนื้อเยื่อกระดูกได้เร็วมากกว่าตัวกราฟกระดูกมนุษย์เปล่าๆอะค่ะ
อันนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติเราเกิดอุบัติเหตุแล้วกระดูกหักแล้วเราก็จะสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการเหมือนช่วยให้เรารักษาตัวได้เร็วขึ้นอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น เป็นเหมือนโมเดลเบื้องต้นน่ะนะคะ เพราะว่าตัวนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเพิ่งอยู่ในระดับห้องปฏิบัติการยังยังไม่ได้เริ่มลงสัตว์ทดลองค่ะ
ค่ะก็สุดยอดมากๆเลยนะคะใครจะไปคิดว่าเราสามารถเอาไหมไทยเนี่ยมาช่วยรักษาตัวเองได้ทั้งเป็นหลอดเลือดเทียมแล้วก็ช่วยสมานกระดูกแบบนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่พลอยมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ